นางมณีรัตน์ การเกษมหรือหมอลำมณีรัตน์แก้วเสด็จศิลปินหมอลำกลอนศิลปินมรดกอีสานศิลปินมรดกอีสานปี 2558 สาขาศิลปะการแสดง 2558 นางมณีรัตน์การเกษมหรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามหมอลำมณีรัตน์แก้วเสด็จเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2492 ที่บ้านยางคำ ตำบลสระไคร อำเภอสระไคร จังหวัดหนองคาย นางมณีรัตน์การเกษมเป็นสายเลือดศิลปินหมอลำผู้มีใจรักและชื่นชอบศิลปะการแสดงหมอลำมาตั้งแต่วัยเยาว์ โดยได้รับแรงบันดาลใจและการถ่ายทอดมรดกด้านศิลปะการขับร้องหมอลำจากบิดา มารดาและพี่ชายของตนซึ่งเป็นหมอลำใหญ่ หมอลำสุนทรชัยรุ่งเรือง ด้วยทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในสายเลือดและความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกหัดทำให้นางมณีรัตน์การเกษมสามารถรับงานการแสดงหมอลำได้ตั้งแต่อายุเพียง 14 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ร่วมแสดงกับหมอลำสุนทรชัยรุ่งเรืองสร้างความประทับใจแก่ผู้ชมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเสียงขับลำและลีลาการแสดงที่สามารถเข้าถึงอารมณ์และบทบาทของตัวนางได้เป็นอย่างดี เมื่ออายุ 17 ปี นางมณีรัตน์การเกษมได้รับงานการแสดงหมอลำด้วยตนเอง หลายครั้งที่จะต้องลำคู่กับฝ่ายชาย ซึ่งไม่เคยลำคู่กันมาก่อน แต่มีความสามารถที่เจนจัดปฏิภาณไหวพริบที่ยอดเยี่ยม จนเป็นที่ยอมรับและได้รับการยกย่องจากหมอลำใหญ่ฝ่ายชายว่า เป็นหมอลำหญิงที่มีปฏิภาณและการแก้ไขปัญหาบนเวทีที่ดีมาก นอกจากความสามารถที่กระจ่างชัดจากเวทีการแสดงหมอลำแล้ว หลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านการขับร้องหมอลำของนางมณีรัตน์การเกษมคือรางวัลเกียรติยศต่างๆ อาทิ รางวัลชนะเลิศการประกวดหมอลำกลอนแห่งประเทศไทย ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณจังหวัดขอนแก่น รางวัลชนะเลิศประเภทหมอลำหญิงงานประกวดหมอลำแห่งประเทศไทย ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ จากภูมิปัญญาสู่การประยุกต์และการสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม เพื่อให้ศิลปะการแสดงหมอลำคงอยู่ นางมณีรัตน์การเกษมได้สร้างความเป็นอัตลักษณ์ของหมอลำมณีรัตน์โดยการนำปรากฏการณ์ของบ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นมาใช้เป็นเรื่องราวในการแสดงหมอลำ ทำให้กลอนลำมีความทันสมัยและเป็นที่นิยม เช่น กลอนลำเต้ยบัมที่สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมในการเต้นบัมของวัยรุ่นไทยสมัยนั้น ทำให้วัยรุ่นนิยมและชื่นชอบหมอลำกลอนเป็นอย่างมาก และเป็นผู้ที่พัฒนาหมอลำกลอนเป็นแบบหมอลำซิ่ง แต่ก็ยังไม่ทิ้งขนบธรรมเนียมการเล่นหมอลำกลอน โดยการแทรกการลำแบบเก่าเพื่อไม่ให้การลำแบบหมอลำกลอนสูญหายไปปัจจุบันนางมณีรัตน์การเกษมยังคงเผยแพร่ศิลปะการแสดงหมอลำ และทำคุณประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม โดยการเป็นครูผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปะการแสดงหมอลำแบบขนบให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆอย่างต่อเนื่อง นางมณีรัตน์การเกษม หมอลำมณีรัตน์แก้วเสด็จจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดง หมอลำกลอน ประจำปีพุทธศักราช 2558 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป